วันนี้นะคะเราก็จะมา renovate ห้องน้ำเรานะคะ ด้วยสติกเกอร์ติดพื้นห้องน้ำค่ะ เราได้มาแล้วเป็นลายนี้ หน้าเขากว้าง หกสิบ เลยนะคะ ตัวนี้ เนื้อเขาก็จะไม่ลื่นค่ะ ผิวเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย นะคะ เราเคยซื้อมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าพอติดจริงๆแล้วเนี่ยมันพองขึ้นมา เราก็เลยทดสอบติดกับพื้นนะคะ ที่เราติดไป เราติดแล้วก็ราดน้ำลงไปหลายรอบมากๆเลยเปียกเลยนะ อันนี้อาทิตย์กว่าแล้ว ยังจะติดแน่นอยู่เลยนะคะ ไม่มีการพองอะไร เราก็คิดว่าสติกเกอร์ล็อตเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำการติดเลยนะคะ บอกก่อนแนะนำก่อนนะคะ บางบางร้านนะคะ ใช้ไม่ได้จริงเนาะ บางร้านติดไปโดนน้ำเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งมันพองขึ้นมา เราก็เลยต้องฉีกทิ้งรื้อไป แต่รอบเนี้ย ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็มีลายให้เลือกเยอะนะคะ ร้านค้าแนะนำจะเป็นร้านนี้ค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถคลิกไปที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เจอคำอธิบายนะคะ ด้านล่างก็จะมีลิงก์ร้านค้าที่แชร์ไว้ให้นะคะ วันนี้เราติดพื้นห้องน้ำด้วยสติกเกอร์พื้นห้องน้ำลายนี้ ราคาไม่แพงค่ะซื้อมาอยู่ที่ร้อยกว่าบาทแผ่นนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาติดสติกเกอร์ผนัง ผนังสติกเกอร์ผนังของเขาเนี่ย เขาจะให้มาเป็นแผ่นนะคะ แผ่นประมาณเก้าบาทนะคะ แผ่นหนึ่งก็ไม่แพงนะคะ สั่งมาหลายแผ่นอยู่นะคะ เราจะติดผนัง สังเกตว่าสติกเกอร์ผนังเขาจะมีความเงา มีความเงา แล้วก็กันน้ำได้ โดนน้ำได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งห้องน้ำของเรากันเลยค่ะ ก็ บอกก่อนว่าห้องน้ำของเราเดิมทีจะเป็นประมาณนี้นะคะ เรียบๆ เราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็รอให้พื้นแห้งนะคะ ถ้าใครมีฝุ่นกวาดฝุ่นต่างๆออกให้หมดนะคะ แล้วถึงจะติดนะ อ่ะ พื้นห้องน้ำของเราเนี่ยเป็นพื้นที่เป็นกระเบื้องมีลาย ตรงนี้ก็ติดได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราจะแกะของเดิมออกนะคะ ก็จะแกะง่ายมากๆ พื้นห้องน้ำของชั้นเนี้ยเราไม่ได้เปลี่ยน เราจะติดสติกเกอร์ สติกเกอร์ทับนะคะ ก็ ทำความสะอาดพื้นให้สะอาด มีฝุ่นอะไรเราก็เช็ดออกนะคะ แล้วก็พอพื้นสะอาดแล้ว เราก็ใช้ตัวนี้ที่รีดวอลเปเปอร์ ถ้าใครไม่มีนะคะ เอาการ์ดเอาอะไรก็ได้นะคะ รีดได้กรรไกรนะคะ กรรไกรแล้วก็มีดค่ะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยนะคะ ก็ง่ายๆ แต่ว่าตรงนี้หน้ามันจะกว้างนิดนึง มันก็อาจจะ ใช้ความละเอียดหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นห้องน้ำมันก็จะมีทั้งเว้าแหว่งนะ โอเค คือร้านเนี้ย เขาจะมีหลายลาย คือถ้าเป็นลายเนี้ยมันจะเป็นสีขาวแล้วมันจะเลอะพื้นง่ายนะคะ เนี่ย เราทิ้งไว้เลอะแหละ เราสั่งวอลเปเปอร์มาไม่พอเราก็เลยซื้อใหม่ม้วนหนึ่ง โดนน้ำได้จริงนะคะ เช็ดได้อะไรได้ แต่แนะนำว่าให้เลือกลายวอลเปเปอร์นะคะ เป็นสีอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่สีขาว สีขาวเนี่ยจะเห็นเป็นคราบสกปรกได้ง่ายนะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ยากแล้วนะ ก็คือต้องตัดเว้าโค้งตามมุม ด้านหลังเขาก็จะมีตารางขีดนะคะ ก็จะทำให้เราตัดได้ง่ายเลย ลายของเขาเนี่ยจะไม่ต่อลายนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆซื้อนะคะ อย่าซื้อสีขาว สีขาวเนี่ยจะเลอะง่ายนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาติดสติกเกอร์ผนังนะคะ ตรงนี้ก็โดนน้ำได้กันน้ำได้เช่นเดียวกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาติดด้านบนนู้นกันนะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ ตรงสติกเกอร์ติดผนังตรงห้องน้ำเนี่ยเราจะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เขาทำให้ห้องน้ำของเราดูสวยขึ้นมากเลยค่ะ วันนี้ renovate ห้องน้ำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ติดผนังนะคะ ของเราก็ลายนี้สวยมากๆเลยนะ แล้วก็ต่อมาด้วยสติกเกอร์ ติดพื้นนะคะสำหรับห้องน้ำโดนน้ำได้อะไรได้ ก็เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ขี้เบื่อนะคะ ตกแต่งเปลี่ยนพื้นห้องน้ำอยู่บ่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ แต่สำหรับเราเราจะชอบตัวนี้มากนะคะ แผ่นหนึ่งอ่ะไม่กี่บาทแล้วก็รู้สึกว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะหนา หนาด้วยแล้วก็กันน้ำได้ด้วย ตรงนี้คือเราชอบมากนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ตัวนี้คือแผ่นที่ตัดแล้ว เขาจะมีความเงาในตัวแล้วก็ติดง่ายมากๆ ตัวนี้เราก็แนะนำอีกตัวหนึ่งเราชอบนะคะ ส่วนตัวนี้ของเราเนี่ยเราไม่เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็คือเราก็เลือกลายมาผิด คือเราเลือกเป็นสีขาว พอสีขาวปุ๊บลายนะคะเขาไม่ต่อกันเห็นไหมคะ เขาไม่ต่อกันแล้วก็สีขาวเนี่ยมันก็จะเลอะง่ายนะคะ ก็จะเลอะ เลอะง่ายตรงนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดได้โดนน้ำได้ แต่ว่าขัดแรงๆไม่ได้นะคะ แล้วอายุการใช้งานสำหรับพื้นห้องน้ำเนี่ยมันก็เป็นสติกเกอร์เนาะอาจจะอยู่ได้ไม่นานอย่างมากก็ประมาณหกเดือนแล้วก็เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสติกเกอร์ผนังตัวนี้เราคิดว่ารอบหน้านะคะ เราจะสั่งมาอีกนะคะ เพราะเราชอบมากๆ แล้วก็ตัวกระดาษของเขาค่อนข้างที่จะหนานะคะ แล้วก็มีความกันน้ำได้อะไรได้ ก็วันนี้นะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ